และในครั้งนี้จะเป็นของชาวลัคนาราศีเมษกับชะตาในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก ชาวลัคนาราศีเมษในเดือนแห่งความรักนี้นั้นต้นเดือนวันที่1ถึง5ไม่ค่อย happy ครับ อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เหมือนกับมันหงุดหงิดง่ายมันอารมณ์เสียง่ายอ่ะ สงสัยเป็นเพราะว่าดาวอังคารนั่นแหละมีส่วนนะฮะ เดินวิปริตนั่นแหละแต่พอวันที่6ถึง10ขยับดีขึ้น นะชาวลัคนาราศีเมษขยับดีขึ้นแล้ว6ถึง10เป็นอะไรที่คุณมีโปรเจกต์อะไรอันใดอยู่ให้เริ่มทำในช่วงนั้นจะมีโอกาสสำเร็จ พอมา 11 จนถึง 15 นะครับก็ happy ขึ้นช่วงนั้นปลอดโปร่งโปร่งกว่าช่วงวันที่1ถึง5ตั้งเยอะ พอ 11 จนถึง 15 มีความรู้สึกสบายใจปลอดโปร่งแล้วก็ 16 ถึง 20 happy ขึ้นสบายใจขึ้นมีพลังที่จะทำอะไรหลายๆอย่างมีความรู้สึกปลอดโปร่งในจิตใจแล้วก็มีความ happy อย่างมากคนเราจะทำอะไรสำเร็จเนี่ยอย่างน้อยตัวเองต้องมีความสุขแล้วก็ happy นะทำอะไรตอนที่หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีอารมณ์เสียนะไม่ค่อยสำเร็จหรอกไปดูเถอะจริงๆพอวันที่ 21 จนถึง 25 นะครับช่วงนั้นงานหงุดหงิดผู้ร่วมงานมัน ทะเลาะกันชวนทะเลาะกันแล้วมันก็จะมีอะไรมาเกี่ยวกับเราด้วย ทำให้เราเองก็พลอยหงุดหงิดไปด้วยหรือเรามีความรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจกับหน้าที่การงานที่ทำอยู่ เหมือนกับเจ้าของบริษัทเขามี เขาเรียกว่ามีตำหนิมาบ้างอาจจะตำหนิมาที่ตัวคุณหรือแผนกคุณหรือว่าลูกค้าตำหนิอะไรก็แล้วแต่เถอะทำให้มีความไม่ค่อยสบายใจอยู่พอมาวันที่26จนถึง28ก็ยังมีความหงุดหงิดใจอยู่นิดๆต้องบอกว่าชาวลัคนาราศี เมษนะครับเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดาวก็ขยับย้ายตามรอบของมันอยู่แล้วดาวศุกร์เข้ามาหาอุด นะฮะแล้วก็ดาวพุธไปร่วมอาทิตย์อยู่ในเรือนลาภะแต่ศุกร์เข้ามาหาอุดแต่ศุกร์ก็เป็นวินาศด้วย รายได้ดีแต่รายจ่ายเยอะมาก ชาวลัคนาราศีเมษคุณระวังเรื่องรายจ่ายนะอย่าไป กระเฮี้ยนกระหือรือไปซื้อของที่ไม่จำเป็นเยอะบางคนในเอฟจนลืมตัว นึกว่าเป็นเศรษฐีดูไบอะไรเงี้ยเอฟโอ้โหกระจายเลยพอถึงเวลาที่เงินมันขาดมือเนี่ยคุณต้องดูสิ่งเหล่านี้ให้ดีด้วยนะผมบอกก่อน ไม่อย่างนั้นแล้วจะกลายเป็นว่าไอ้ดาวมหาอุดเนี่ยหาได้เยอะจริงตามที่ผมบอกแต่รายจ่ายก็เยอะแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางนะฮะอะไรที่เป็นสีเทาๆใครมาชวนยังไงก็แล้วแต่จะโปรเจกต์วินิสมาลายังไงก็แล้วแต่อย่าเอาตัวเองไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะผมติงและเตือนไว้เลยอย่าเอาตัวเอง ไปเกี่ยวข้องโดยเด็ดขาดนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษนะในเรื่องของการเงินเนี่ยผมจะบอกอีกอย่างหนึ่ง นะครับคุณจะโชคดีกับเงินที่คุณเองเคยให้ใครหยิบยืมไป นะครับมีโอกาสจะเอามาคืนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ตรงนี้ นะนี่คือสิ่งดีที่อยากจะบอกจริงๆแล้วก็ ชาวลัคนาราศีเมษนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักมัน มองได้ 2-3 อย่าง คนโสด ช่วงนี้แปลกมากเลย มีความรู้สึกปรารถนาทางเพศเยอะอยากจะมีเพศสัมพันธ์ มันจะแบบมันเหมือนกับบางทีมันก็รู้สึกผิดชอบชั่วดีแต่ก็อยากจะนอกใจแฟนเหมือนกันอะไรมันปนๆกันอยู่ในเนี้ยนะฮะสำหรับคนโสดนะครับมีโอกาสไปเจอกับรักที่ไม่เปิดเผย มาชอบเราเราไปชอบเขาแต่มันเปิดเผยไม่ได้จะด้วยอะไรก็ตามไม่สามารถเปิดเผยได้ แล้วก็ชาวลัคนาราศีเมษที่คุยกับใครมาก่อนหน้านี้ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เรามีความรู้สึกว่า เราคุยกับเขาอยู่เนี่ยเขา คุยกับเราจริงๆคนเดียวหรือเขาโกหกวะสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในใจของคุณอยู่ตลอดเวลาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักตรงนี้ นะท้ายสุดตรงนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษโชคดีนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะอย่าลืมนะอย่าไปเอฟของเยอะนะเดือนนี้ไม่งั้นแล้วเพลินเลยโอ้โห นะขอให้โชคดีครับ